แล้วก็คลุกให้มันเข้ากัน นี่ ขี้วัว เดี๋ยวหายดีๆ นี่
บ่าวผือพาเลาะ คักเนาะ คักเนาะซุมเจ้า รายการเบาๆ บ้านเฮาอย่าถิ่มไม้นี้ แนวอยู่แนวอยาก อากลากบ่อืดอีหลี อาหารอาชีพมากมี
แต่ไงเลย
ให้พี่น้องเบิ่ง
ไป มันสิสนเอาบ่นี่ครับ ไป สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่หม่องสู่บ่อนครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิพามาปลูกไผ่ อันนี้เป็นไผ่หวานนะพี่น้อง เห็นบ่นี่ ไผ่หวาน ลำมันสิตัน กินหน่อได้ ใช้ไม้ลำใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะอยู่แล้ว หลุมขุดไว้แล้ว เดี๋ยวบ่าวผือสิคลุกให้มันเข้ากัน เดี๋ยวใส่ปุ๋ยขี้งัวจักหน่อยเข้าไป แล้วก็คลุกให้มันเข้ากัน รองพื้น เพื่อให้เขามีสารอาหาร ปึ๊บ นี่ อันนี้เราก็ สิ่งสำคัญเลยครับ กรรไกร ถ้าเอามือฉีกมีโอกาสขาด เพราะนั้นเดี๋ยวเราปาดก้นมันก่อน เขาก็ว่าบ่ให้ปาดฮากนี่แหละ มันสิตาย แต่บ่าวผือว่าบ่ตายดอก ปาดฮากมันก่อนนะพี่น้อง ลงมือทำคือคำตอบ เฮ็ดไปมันสิชำนาญไปครับพี่น้อง นี่ครับ เปิดก้นมัน เห็นบ่ เปิดก้นมันไป แล้วเราก็เปิดมันไว้ก่อน กรรไกรนี่ โอ้ <laughs> ไม่ได้ดังใจเลยอ่ะ นี่ นี่ครับพี่น้อง โอ้โห ปั๊บปั๊บปั๊บ ปุ๊บ เอ้ย เนี่ย แตกเลยครับพี่น้อง เซ็งอีหลีว่ะ มันอัดบ่แน่นครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ โอ้ อัดบ่แน่น มันเฮ็ดให้ดินแตกได้ เอาดินใส่ ไปส่ำนี้แหละ เหยียบมันจักหน่อย เอาขี้มันก่อน ขี้วัวดีกว่าขี้คน มีประโยชน์กว่า <laughs> เป็นประโยชน์หมด นี่ เดี๋ยวให้น้ำมันจักหน่อยกัน ขวดก่อน ขวดก่อนขวดหนึ่ง บาดนี้ อึ๊บ ฟางคลุม นี่ อันนี้เป็นไผ่หวานนะครับพี่น้อง ปลูกใส่ลำมัน แล้วก็กินหน่อมันครับ เพราะว่าแซ่บ ซั่นว่า แต่ว่านี่เขาว่ามี ต้องต้มก่อนนะ ต้มล้างน้ำออกก่อน อันนี้ นี่เห็นบ่ อันนี้มีประโยชน์ ใส่ไว้นะ ไม่รู้ ไม่มี นี่ก็ นี่ ขี้วัวดีกว่าขี้คนไม่มีประโยชน์ ขี้เกียจ ขี้คร้าน ขี้รำคาญ ขี้มูก ขี้ดัง ขี้ไคล บ่เอาครับ เฮาเอาขี้วัว มีประโยชน์ <laughs> นี่ น้ำชาม แห้งชาม คืออาจารย์ยักษ์เพิ่นว่าครับ นี่เสร็จแล้วนี่ นี่ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ปลูกใส่หน้าหนาวนะพี่น้องครับ นี่คือไผ่กินหน่อ ไผ่ใช้ลำ ประโยชน์ลำครับ คลิปนี้ส่ำนี้ครับ ปลูกไผ่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดให้กำลังใจบ่าวผือพาเลาะครับ กำลังสร้างแหล่งอาหารให้กับตัวเองครับ เดินตามรอยพ่อหลวงครับ ศาสตร์พระราชา พอเพียงและเพียงพอ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ